ลือสนั่นลิซ่าBLACKPINKเตรียมมีผลงานซีรีส์ระดับโลก ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่ามักจะเป็นที่น่าจับตามองของคนทั่วโลก และมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆสำหรับลิซ่าBLACKPINKและล่าสุดลิซ่าถูกบลิงทั่วโลกจับตาอีกครั้งเมื่อสังเกตเห็นว่าบัญชีอินสตาแกรมซีรีส์ซอมบี้แนวดราม่าสยองขวัญได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของลิซ่าและก่อนหน้านี้ที่ใครยังจำกันได้ ครั้งที่ลิซ่าไปดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 และ 2024 ที่กรุงปารีสก็มีหนุ่มมาร์คนอร์แมน รีดัสซึ่งเป็นนักแสดงนั่งอยู่ข้างๆด้วย